คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับคนที่มีอาการตกขาวคันห้ามพลาดคลิปนี้จ้า สวัสดีค่ะพบกับ Toy Variety สี่สิบ up อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคนที่เป็นอาการตกขาวนะคะ หลายๆคนนะคะเป็นอาการตกขาวแล้วแบบไม่หายสักทีไม่รู้จะดูแลรักษายังไงวันนี้เจ้มีสูตรโยเกิร์ตนะคะนี่สูตรนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะคะในเรื่องของตกขาวนะคะ ตกขาวสามารถมีได้ทุกคนค่ะสามารถที่จะมีได้ก่อนรอบเดือนกลางรอบเดือนหรือว่าหลังที่จะมีรอบเดือนไปแล้วนะคะก็สามารถมีได้แต่ตกขาวที่ปกตินะคะก็จะไม่มีกลิ่นก็จะเป็นใสๆหรือว่าขุ่นๆนิดหน่อยนะคะไม่มีกลิ่นไม่แสบไม่คันอันนี้คือปกติ ส่วนตกขาวที่ไม่ปกตินะคะก็จะมีกลิ่นสีอาการคันอาการแสบร้อนปวดท้องน้อยอาการพวกนี้นะคะเป็นตกขาวที่ไม่ปกติแล้วมีสีที่แตกต่างจากปกติทั่วไปนะคะอาจจะมีสีแดงสีเทาสีเขียวนะคะสีเหลืองซึ่งมันมีหลายสาเหตุแต่หลักๆเลยนะคะอาการที่เป็นตกขาวเกิดจากเชื้อราเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะเกิดจากภูมิต้านทานในร่างกายตัวเองต่ำแล้วก็เกิดจากแบคทีเรีย พวกนี้นะคะก็มีส่วนทำให้เราเป็นอาการตกขาวได้มากขึ้นแล้วก็ผิดสีผิดกลิ่นไปนะคะ ข้อแนะนำข้อแนะนำในเรื่องของการที่คนที่มีตกขาวนะเขาแนะนำนะคะให้ทานโยเกิร์ตนี่เจ๊ก็มีนะคะเขาแนะนำนะคะให้ทานโยเกิร์ตนะคะอาทิตย์ละสามครั้งหรือว่าทานบ่อยๆก็ได้เพราะว่าในโยเกิร์ตนะคะเขามีจุลินทรีย์ตัวดีนะคะที่จะช่วยทำให้ความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็เข้าไปฆ่าเชื้อรานะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันแต่ส่วนใหญ่นะคะอาการคันของเจ๊ก็มักจะเกิดจากการปากของเจ๊นะคะกินกินนะคะไปกินพวกของหมักดองไปกินพวกส้มตำปูปลาร้าเนี่ย มันไม่ได้จริงมันอดใจไม่ได้จริงรู้ทั้งรู้นะคะว่าหลังจากที่เราทานส้มตำแล้วนะคะเราก็จะมีอาการคันจ้ะมีอาการคันมีอาการแบบกลิ่นไม่พึงประสงค์นะแต่ว่าพอหลังจากที่เราทานเข้าไปนะเราก็ต้องกินตัวนี้ตามเลยจ้ะก็คือโยเกิร์ตนะคะจะช่วยทำให้ปรับสมดุลทำให้เราไม่กลับมาคันนะคะต่อไปนะคะก็เป็นสูตรนี้จ้าสูตรเกลือนะเกลือ การที่เรานั่งแช่เกลือนะคะมันจะช่วยทำให้ อาการตกขาวของเรานะคะดีขึ้นได้ด้วยนะคะซึ่งวิธีการนี้นะคะมีส่วนผสมแค่สองตัวเท่านั้นเองนั่นคือตัวนี้เลยจ้า เกลือนะคะ เกลือแกงบ้านเรานี่เองนะคะ เกลือแกงธรรมดาบ้านเรานะคะ สักสองซอง หรือว่าใครไม่มีซองแบบนี้นะคะ ก็ใช้เกลือบ้านตัวเองมีก็ได้ค่ะ เป็นแบบว่าใส่สักประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำอุ่นนะคะ แช่ไปในกะละมังใหญ่ๆที่ตัวเรานะคะ สามารถที่จะลงไปแช่ได้ด้วยนะคะ ก็สักครึ่งกะละมังน้ำสักครึ่งกะละมังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่เกลือสองซองนี้ลงไปละลายให้ทั่วจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวเราเองเนี่ยค่ะลงไปแช่น้ำอุ่นในน้ำเกลือนั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ล้างตัวอาบน้ำให้สะอาดเรียบร้อย แต่ข้อควรระวังนะคะ อย่าให้น้ำร้อนจนเกินไป ไม่งั้นหอยคุณจะสุกได้แน่นอนนะคะนะคะ
โอเคโอเค
ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ ได้เอาไปลองกันสำหรับคนที่มีอาการตกขาวคันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นระยะที่แบบเยอะมากๆแล้ว กินโยเกิร์ตก็ไม่หาย ใช้เกลือก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำนะคะ ให้ไปพบคุณหมอจะดีกว่า เพราะว่าในเรื่องของสุขภาพภายในของเรานะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้ดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะ ด้วยความเป็นห่วงจากเจ้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้และทีมงานด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจ้และ Variety สี่สิบ up นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ๊ย คัน คัน คุยกับคู่นอนของคุณนะคะว่า เออฉัน ฉันไม่ว่างจริงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็